คือ มันไม่มีความเย็นออกมาหรอกเว้ย แต่ให้รู้ว่าในเต็นท์น่ะมีลมนิดนึงนึกออกปะเพราะลมข้างนอกอ่ะแม่งแทบไม่เข้าเลย แล้ว
โอ้โหโปหาวอร่อยจัด
แล้วไอ้ข้างๆอ่ะมันกลางแบบหุบแบบไม่ได้ไม่ได้ตึงใช่ปะแม่งตีทุกมุมเลยเหี้ยไอ้ข้างเต็นท์ก็ไม่หยุดคุยสักที
อ่า
ได้ยินเสียงพี่บูม
เสียงคน
เสียงกลใครครับ
เสียงคน art_woek ครับ
ทีนี้ต้องรับเข้าสู่ช่อง art_woek นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขับ ATV ซึ่งเป็นการขับ ATV ครั้งแรกของผม มีใครเคยขับ ATV แล้วบ้างอะ
ผม
พี่บูมเคยขับ คุณเคยขับปะ
เคยขับแต่ เจ วี
เฮ้ย
เจ วี เหรอไม่เคยครับ
เอ๋
ไม่ไม่เคยขับ ATV
อ๋อ
ATV มันจะใช้นิ้วดันแบบนี้นะ
อ้าวเหรอ
เออ มันไม่ใช่มันไม่ใช่บิด
เร่งความเร็วอะนะ
คือสมัยที่พี่ขับอ่ะมันเป็นนิ้วดัน มันเป็นยุคแรกๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้แบบมันใช้บิดหรืออะไรยังไงละ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูกันใหม่
จริงๆ ตอนที่จะมาแคมปิ้งกัน เราก็คิดว่าอยากจะถ่าย vlog ถ่ายอะไรลง แต่ว่าก็แบบ มันก็
เราก็พลาดช็อตเด็ดไปเยอะแล้วมันก็เหนื่อย
ภาวะ เออภาวะอะไรของเราก็ไม่รู้ แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราพาไปดู การขี่ ATV ครั้งแรกของหลายๆ คนรวมถึงผมด้วยละกัน
นี่คือบรรยากาศของเส้นทางจังหวัดสระบุรีอำเภอ อำเภออะไรนะ
มวกเหล็ก
อำเภอมวกเหล็กกำลังจะอ้วกแตกในอีกสามโค้ง
หมดแล้วลงถนนใหญ่แล้ว
โอเค
วันนี้นะครับผมพาไปขับ ATV ครับปวดขี้ครับ
ปวดขี้ครับปวดขี้ครับปวดขี้แล้วครับขี้
เมื่อวานนี้ตอนมาถึงลานแคมปิ้งกันก็ วางแผนว่าจะไปเที่ยวน้ำตก แต่ว่าพอเราตั้งแคมป์เสร็จปุ๊บเราก็ระลึกขึ้นได้ว่าวันนี้เราควรจะอยู่แค่ที่แคมป์ก็พอ
ข้ามแล้วน้ำน้ำตกมันปิดเร็วด้วย
สรุปว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเหนื่อย
คือแม่งต้องเลือกเลยว่าถ้าเราไปน้ำตกเนี่ย เราจะ ไม่ได้ทำอาหารตอนกลางคืน
เพราะว่า ห้าโมงกว่าก็มืดแล้วอ่ะ
อืม ดังนั้นตอนนี้ทุก plan ในชีวิตจะต้องอัดเข้ามาอยู่วันนี้ ตอนนี้มีขบวนลูกเสือนะครับ โปรทำการทำความเคารพ
เยอะจังวะ
เคลื่อนผ่าน
ไม่คือโรงเรียนจะใหญ่ไปไหน
ยังอีก
อะไรวะ
คืนสู่ป่า
เดี๋ยวเราจะไปเสียวกันที่น้ำตกนะครับ
เดี๋ยวมีโชว์เสียวโดยคุณ Stand User
แล้วก็เสียวกันหมดนี่แหละเสียวคนเดียวมันไม่เสียวพอ คนจะเยอะพอวันนี้คนไม่น่าเยอะ
เออ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ อย่างที่ลานแคมปิ้งเราวันนี้คนก็เก็บของกลับไปกันหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวพอเรากลับไปปุ๊บก็คือมีเซตใหม่เข้ามา
ลูกเสือ
ซึ่งเป็นลูกเสือ
แก๊งลูกเสือเนี่ย
กูย้ายหนีเลยกูไปไล่ไปร้านข้างๆแน่นอน แล้วก็วางเต็นท์ไว้นั้นด้วยไปเช่าวันใหม่ขี้เกียจแกะเลย
ลูกเสือต้องมาแคมป์วันเสาร์อาทิตย์กันเนี่ยนะทำไมไม่ให้ไปวันธรรมดาวะแต่ปกติแบบถ้าโรงเรียนปองมันจะเป็นแบบ
ใช่
ก็วันธรรมดาเลย ไม่ไม่กินเสาร์อาทิตย์เป็นนักเรียนแม่งไม่ได้โอทีเลย
เป็นครูก็ไม่ได้โอที
เออเป็นครูไม่ได้โอทีครูแม่งซวยซวยจัด
ครูที่ต้องมาคุมอะ ลิ้นด้วยโปรแลบลิ้นด้วย
อ๋อลืมปิด
แล้วใส่เสื้อปุ๋ยด้วย
นั่นนี่คือแนวนอนวะ
ไม่ใช่ด้านนี้เออ ลงมาที่วะ โอเคฮะตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วโดยที่พยายามหาร้านอาหารมาระหว่างทางก็ไม่ได้กินนะครับทริปลดความอ้วน โอเคสรุปว่าที่เรามา ล่องแก่งแล้วก็ atv มีร้านอาหารนะครับตอนนี้ก็เลยกินข้าวที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
กรีด
มีเสียงของการสไลด์ลงของเรืออยู่ นี่เลยครับ ทุกคนจะเห็นราง รางอันนี้คือเอาไว้ปล่อยเรือ ซึ่งผมบอกเลยว่าในการลงล่องแก่งผมคงไม่ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่ากล้องอาจจะหายไปได้ระหว่างทางแต่เมื่อกี้ที่ดูเขาปล่อยตัวลงไปอ่ะคือ
อาจารย์พากย์เองแต่มันก็จะมีที่เขา
นั่งแค่สองคน
ใช่
แล้วก็ไม่มีใครเลยมีแค่สองคนเลย
เอาตีนจิกเบรก
เออมัน feel เป็นคายัก ยางๆ
เหี้ยใจเต้นตึกๆเลยอ่ะ กูนึกว่าให้ลงแบบตรงตรงลำธารเลย
เออแล้วก็ค่อยๆไป
เออ
ไม่ตอนแรกนึกว่าไปเรือลำใหญ่แล้วก็นั่งกันสี่คนเลย
นั่ง
เอออะไรอย่างนั้น แล้วเสียงมาเรื่อยๆ
เสียงแม่ง
ไอเสียงเนี้ยแม่งสะเทือนใจมาก
เออ
โอ้ตกเปียกมาเลย
ต้อง
ไม่เปียกเพราะอาบน้ำมา
ต้องซื้อแหละเพราะว่าไปเสี่ยงแน่
อ๋อ แต่ว่าจริงๆตอนที่เขาลงไปพายเรือไม่เปียก
อืม
แต่เขามาอาบน้ำเล่น
อืม
พี่ว่าเปียก
เปียกนี่
เปียกอะไรอ่ะ มันจะเปียกจากอะไรอยู่บนเรือ
มัน
ว่าเปียกตั้งแต่ลงไปสไปร์
ไม่แต่มันก็เปียกแบบนิดๆหน่อยๆป่ะ
โอเค อ่าสอนวอร์มก่อนขึ้น atv นะครับ
โอ้ว่าครับ
ตอนนี้ก็เตรียมไป atv กันแล้วเดี๋ยวไป atv ก่อนแล้วก็มาล่องแก่งครับ atv นี่ยังพกกล้องไปด้วยได้คิดว่าไม่น่าพังคือถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คือกล้องไม่พังแต่ถ้าเกิดไม่ได้ดูคลิปนี้ก็คือพัง
แต่ถ้ามันพังเรายังได้ดูอยู่ก็ คนดูต้องช่วยจ่าย
เออก็ดีนะ
กดโอนมาที่บัญชีตามข้างล่างนี้ได้เลยครับ
ครับนะ เออตอนนี้ใส่หมวกนะครับ ใส่เป็นหมวกสอหอเลย
นั่งก่อนครับนั่งเลยครับ
ครับ
แล้วว่ายอดกี่ท่านนั่งเลยออกมานู่นอีกแล้วเอาออกมาไม่เลย
โอเคฮะตอนนี้กำลังจะปล่อยรอบจะรอดไหมน้อง แล้วคนอย่างเยอะ
เราจะไปแล้วครับมีกุญแจข้ามถังครับ ข้ามถังด้านขวาตรงเข่าครับ ก็บิดแล้วปล่อยเลยและทุกคันกำเบรกซ้ายกดปุ่มสีส้มข้างล่างสุดด้านซ้ายครับ
ไม่น่าได้ยินเสียงอะไรเลย
ปล่อยเบรกเร่งตามครับปล่อยเบรกเร่งตาม
ออกมาสู่แสงแดดแล้ว ได้อยู่นะ แต่เสียงลมน่าจะเข้าสุดๆไม่น่าได้ยินเสียงพูดประมาณนี้
คันข้างหน้าโปเขาเร่งขึ้นเนินไม่ไหวครับโปเสื้อส้มๆก็เลยคาอยู่ตรงนั้นนะ หลังติดอยู่สักพักก็ได้ไปต่อครับไอเนินตรงเนี้ยถ้าดูจากภาพเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยสูงใช่ไหมฮะแต่ว่าของจริงผมว่ามันค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่เห็นนี่เยอะเลยนะไม่แปลกใจที่มาเจอเนินนี้เป็นเนินแรกแล้วจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับค่อนข้างที่จะชันและทางวิบากนิดนึงทำให้รถเนี่ยมันโยกไปโยกมาเวลาลงแล้วก็ตอนลงไม่กล้าเร่งเลยฮะต้องกำเบรกสองข้างไหลลงไปเรื่อยๆแล้วปลายโค้งนี่เลี้ยวด้วย
โคตรได้
เขาข้ามทางแล้ว
ใครอ่ะ โปเหรอ ปวดขี้ เรายังอยู่ครบเนาะ
น่าจะแบบผู้หญิง
อ๋อ
ไอเนินนี้คือเนินที่ผมเกือบหลุดครั้งแรกฮะคือมันเป็นเนินที่มันส่งเราออกข้างทางทันทีหลังจากลงเนินเราต้องหักกลับเข้ามา
เอาใหญ่เอา
เดินไปไป
โอ้
ตรงนี้ก็แอบฝืนนิดนึงนะครับ คือเหมือนแบบแค่อยากให้เราต้องลุยน้ำอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีเนื้อที่ที่ให้เราไปลุยน้ำอะนะ ก็ไม่เปียกอยู่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึก extreme อะไรขึ้นมาด้วย
เกือบเข้าข้างทางอีกแล้ว กลับทางเดิม เหยียบหิน ก้อนเบลเลอร์ ยังรอดอยู่
รวมทั้งทริปน่าจะมีรถหลุดไปข้างทางประมาณ สาม คัน จากที่ขี่กันมาทั้งหมด ผมว่าน่าจะเกือบ สามสิบ คันนะครับ เออ ก็รถติดเป็นรถไฟเป็นบางช่วง จริงๆแทบตลอดทางติดตลอดนะครับ ผมคิดว่าคนที่ขับขี่รถที่เป็นเครื่องยนต์เป็นประจำอยู่แล้ว น่าจะปรับตัวกับ atv ได้ไม่ยาก แล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าวิธีขับขี่วิธีทรงตัวเนี่ยมันแอบแตกต่างกันอยู่เหมือนกัน
แต้มบุญที่ได้เล่นไทเซปมาวันนี้ใช้หมดแล้ว
แรงกลับที่คิดว่ามีเยอะ วันนี้ใช้หมดแล้ว
เสร็จก็ความคุ้นชิน ผิดนั่นแหละ มอไซค์
ขาแข็งตุดติดบอลกันหมดเลย เกือบออกข้างทางไปหลายรอบเหมือนกันนะแต่ก็
กลับมาได้ครับ
เกือบหลับสุดๆอะ
ครับ ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
นี่ครับต่อไปคือจะไปล่องแก่งละซึ่งก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังล่องแก่งนะครับ อ่าตอนนี้ ขึ้นรถนะครับกำลังจะไปน้ำตกอะไรนะ
เจ็ดสาวน้อยจ้า
ตกเจ็ดสาวน้อยตอนนี้ก็ขึ้นมาจากล่องแก่งกันแล้วโดยสวัสดิภาพนะครับ
ทำไมไม่ถ่ายตอนล่องแก่งครับ
กลัวกล้องหายครับ เรือลำของผมเนี่ยออกสตาร์ทลำดับ
สุดท้าย
สุดท้ายเลยแต่เข้า พี วัน นะ นี่มันแม็กเวอร์สเปน
มันเกิดอะไรขึ้นวะเขาจะเขารอเราเหรอ แล้วแฟนมาทำไมเราได้รอเขาวะ
คือเราเก่งแหละจริงๆแล้ว สภาพ เดี๋ยวไปเจ็ดสาวน้อยก็ก็อ่อมแล้วนะครับ ไม่ vlog แล้ว ก็เอาว่าปิดคลิปตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่า
วอล์ก
ถ้าเกิดยัง vlog อยู่ก็เดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับ
สวัสดีครับ พอคอยต้อง art_woek วันนี้เราซ้อมเป็นหมา
ระดับเรามันต้องเข้าประตูหนึ่ง
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย National Park
เล่นได้ถึงกี่โมงครับ
สี่โมงสี่สิบห้า
โอเคครับ
มีแบบไก่ย่าง
ซื้อไปเลย
ไก่ย่างครับ
หิว
วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรครับ
เฮียไก่ตัวร้อยแปดสิบ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหกินไก่ย่างปวดขี้
อืม ขายของครับ
ใช้อะไรวะ
อืม ผู้ชายที่ดื่ม Nature Gift
เปลี่ยนจากนี้
เรียบร้อยช่องกูโดนแบน
จะเปลี่ยนจากนี้ไปเลยหรือว่า
เออโดนแบนจริงไงเนี่ย
มาถึงแล้วฮะน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เรามีการซื้อของปิกนิกลงไปกิน ดูรองเท้าครับ คู่ละเท่าไหร่ครับ
เอ่อถ้าราคาป้ายก็ประมาณเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นหนัง two-tone เนาะเลยสองสี
ใช่ผมกำลังปั้น patina มันอยู่ครับคู่นี้
อ่า
ขอบคุณร้าน Korea and Son ครับ
ตอนนี้น่าเป็นรองเท้าที่มีคู่เดียวในโลกแหละแบบ patina คือค่อนข้างหนำ
ใช่แบบอยากจะลองใช้งานมันดูแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่ามันแบบมันเหมาะสมกับความที่
คือมันเป็นรองเท้าเมืองร้อน
จะออกมาเป็นรูปแบบของใช่เป็น sandal อะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ
เออ
ใช้ได้ทั้งแบบสภาพภูมิอากาศหลายแบบอะไรเงี้ย
อืมเพราะเราก็เป็นเมืองร้อนนะนะ
แต่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เอาไปจุ่มน้ำนะแต่แบบเท้าเปียกอะไรอย่างงี้เฉย
ครับใช้ถนอมอยู่เนาะ
ๆก็ เหมือนจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ถึงแล้วน้ำเขียว อันนี้เป็นที่ผลิตแฟนตา
เออพูดถึงก็อยากกินนะแฟนต้าเขียวผมไม่กินหลายปี
เพื่อความสะดวกในการเล่นน้ำจริงๆเราก็ปิดคลิปตรงนี้นะ
เหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาที
ว่าเราอยากไปซนแหละเราเหลือเวลาน้อยมากทุกอย่างตอนนี้อัดเข้ามาที่วันนี้หมดเลยแต่ก็คนไม่เยอะนะถือว่าแบบน่ามาเล่นกัน
สำหรับใครที่อยากดูพวกเราเล่นน้ำก็
OnlyFans
ใช่ แฟนยังไม่ได้ทำ
ครับผมก็ไปเล่นน้ำกันนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ปวดขี้ปวดขี้